ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรม แก่พวกเราทั้งหลายมาดังนี้ว่า ลูกๆทั้งหลายเอ๋ย ในการกระทำของมนุษย์เรา การกระทำที่เป็นการกระทำชั่ว นั้นสามารถ ที่จะส่งผล ให้ผู้อื่นต้องรับแทนได้หรือเปล่า หรือกรรมชั่ว นั้นรับแทนกันได้หรือเปล่า อย่างสมมติว่า ถ้าคนหนึ่งทำ คนหนึ่งต้องมานั่งรับ แทนกันได้หรือเปล่า กรรม ทั้งหมดนี้ ก็มีหลายรูปแบบ สมมติว่า คนอื่นในหน้าที่นี้ เป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา เขาก็คงไม่ได้มารับกรรมอะไรกับเรา แต่ถ้าเป็น พ่อแม่พี่น้องญาติ เขาเรียกว่า กรรมตกทอด ทางสายเลือด กรรมที่ก่อเกิดมาจาก สายเลือดเดียวกัน อย่างสมมติว่า ถ้าบรรพบุรุษ พ่อแม่บิดามารดา ผู้ที่เป็นปู่ย่าตาทวดก็ดี ได้กระทำกรรมอันใดเอาไว้ ต่อให้จะหมดจากยุคของท่านไป ท่าน จะละไปแล้วจากโลกนี้ กรรมของท่านก็จะสามารถ ที่จะตกทอดมาสู่ลูกหลานได้ เรียกว่า มีกรรมบรรพบุรุษ มีกรรมในสายเลือด กรรมตัวนี้สามารถที่จะตกมาถึงเราได้ เช่นเดียวกัน และถ้าสมมติว่าเป็นกรรม กรรม ในแดนเกิด กรรม ในสถานที่ที่เราได้เกิดนั้น สมมติว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ย เป็นที่ที่เร่าร้อน เคยมีกรรมมาเยอะ มีคนตายเยอะ เรียกว่าเป็นที่ที่ร้อน ถ้าเราไปอยู่ในที่ตรงนั้น วิบากกรรม ผลของการเร่าร้อนนั้น ก็จะส่งผลมาถึงเรา ให้ต้องพลอยรับกรรมไปด้วย แล้วก็เป็นทุกข์ไปด้วย เป็นอย่างนั้นได้เช่นเดียวกัน ถ้าอย่างสมมติว่า มีกรรม เป็นที่อยู่อาศัยเหมือนเป็นเมืองหรือเป็นประเทศ เหมือนประเทศใด ถ้ามีกรรมเป็นของประเทศ ถ้าเราเป็นประชาชน ที่อยู่ในประเทศนั้นๆ ก็จะต้องรับกรรม ตามประเทศเช่นเดียวกัน กรรมทั้งหลาย ที่ก่อเกิดมาจากผู้อื่น แล้วต้องรับแทนกันได้หรือไม่นั้น ก็มีอยู่ดังนี้ และสุดท้ายนี้ ก็จะเป็นกรรมจากเผ่าพันธุ์ สมมติว่าคนในเผ่าพันธุ์ของเราเนี่ย เคยสร้างกรรมอะไรไว้ ทำสิ่งที่ชั่ว วิบากกรรม อันใดที่ ก่อเอาไว้แล้ว กรรมนั้นก็จะตกทอดมาสู่ลูกหลาน ที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน เป็นอย่างนั้นได้ เช่นเดียวกัน แต่กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้นมาจาก ที่เรานั้นไม่ได้กระทำ ด้วยตัวของเราเอง อย่างสมมติว่า ถ้ามันตกมาจากบรรพบุรุษก็ดี อยู่ในสถานที่ก็ดีเป็นกรรมประเทศก็ดีเป็นกรรมของเผ่าพันธุ์ก็ดี เราสามารถ ที่จะลบล้างกรรมนั้น โดยการ สร้างบุญไปชดใช้ สร้างบุญไปขอขมากรรม สร้างบุญไปลบล้างกรรมนั้นๆเพราะเรา ไม่ใช่ผู้สร้าง กรรมใดใครทำไว้ กรรมนั้นย่อมต้องรับไป แต่เราไม่ใช่ผู้ทำเราเป็นเพียงแค่ ผู้ที่อยู่ในสายเลือด หรือว่ามาอยู่ในที่นั้นๆที่ต้องพลอยรับผลไปด้วย เท่านั้นเอง เราสามารถที่จะเอาน้ำไปดับไฟกองนั้นได้ ด้วยตัวของเรา จากผลของการสร้างบุญก็ดี ทำความดีก็ดี ไปลบล้างวิบากตรงนั้น และ หากสมมติว่า กรรมใด ที่เรานั้น ไม่เคยทำมาก่อน กรรมนั้นก็จะไม่ส่งผล แรงให้กับเรามากเท่าไหร่ หากว่าเราแก้ถูกจุด ตรงกับจุดที่เป็นอยู่ เราก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากกรรมนั้นได้ ฉะนั้นกรรมชั่ว สามารถรับแทนกันได้หรือไม่ สามารถรับแทนกันได้ แต่ มีกรรมในจุดต่างๆมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่กำเนิด มีกรรมเป็นประเทศบ้านเมือง มีกรรมเป็นบรรพบุรุษ ตกทอดในสายเลือด กรรมทั้งหลายเหล่านี้สามารถรับแทนกันได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันนี้เมื่อลูกได้เข้าใจว่า มีกรรมอันใด ที่เรารับแทนกันได้ และรับแทนกันไม่ได้ ฉะนั้น หากว่าเรา ปรารถนา ที่จะรู้ว่า เรายังมีกรรมอันใด ที่ดึงเราอยู่ ถ่วงเราอยู่ ให้ลูกจงแผ่บุญ สร้างความดี ทบทวน ถึงกรรมต่างๆที่ส่งผล มาถึงตัวเรานั้น อย่างเช่น อาจมีกรรมอะไรของบรรพบุรุษหรือเปล่า ที่ตกทอดมาสู่เรา จงแผ่บุญให้เขาไป อาจมีกรรมอะไรจากที่อยู่ที่อาศัยหรือเปล่า จงแผ่บุญให้เขาไป อาจมีกรรมอันใด ที่เป็นเผ่าพันธุ์ตกทอดมาหรือเปล่า แผ่บุญให้เขาไป อาจมีกรรมอะไร ที่เป็นกรรมของประเทศหรือเปล่า และส่งผลมาถึงการดำรงชีวิตของเราด้วยหรือเปล่า ยังเหมือนสมมติว่า ถ้าประเทศบ้านเมืองวุ่นวาย เราก็พลอยวุ่นวายไปด้วย เศรษฐกิจธุรกิจทุกอย่างการงานการเงิน สภาวะจิตใจ มันก็ยุ่งเหยิงไปด้วยหมด เป็นทุกข์ไปด้วย เราก็แผ่บุญให้ประเทศชาติบ้านเมืองไป ทำจิตของตนนั้นให้สงบ ให้เป็นบุญกุศลอย่างแท้จริง แล้วก็แผ่บุญไปเรื่อยๆ ค้ำหนุนทุกอย่าง ลูกทั้งหลายเอ๋ย นอกจากกรรมทั้งหลายนี้แล้ว ไม่มีใคร สามารถทำความชั่วแทนใครได้ กรรม ที่ไม่สามารถทำแทนใครได้นั้น ก็คือ กรรมที่ผู้อื่นทำและจะมาใส่ร้ายเรา กรรมชั่ว ที่คน ที่ใกล้ ตัวเรา แต่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไร เขาจะทำมาใส่ร้ายเรานั้น ก็จะไม่เกิดผลอะไรเลย นอกจากว่า เราต้องไปทวนดูว่า เราเคยไปทำกรรมตัวนี้ ไว้ในภพใดภพหนึ่งหรือเปล่า แล้วบัดนี้วันนี้เวลานี้ เราต้องมารับกรรมตัวนั้น ต้องมาชดใช้กรรมตัวนั้น คืนหรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่มีที่มา ต้องได้ปลูกไปแล้วจึงได้ออกผลขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ล้วนแล้วแต่เคย ได้มีเหตุวันนี้จึงมีผล ลูกทั้งหลายเอ๋ย ไม่ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับชีวิตของลูก ให้ลูกนั้น จงทวนหาเหตุของมันให้เจอ หากรรมของมันให้เจอว่า มันก่อเกิดมาจากไหน แล้วแก้ไขให้ถูกจุดแก้ไข ให้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรรม ที่มาจากผู้อื่นที่มาจาก กรรมตกทอดมาสู่เรา หรือเป็นกรรมที่เราก่อขึ้นเอง ตั้งแต่ในภพใดภพหนึ่งลูกจงกระทำตน ให้ถึงซึ่งการรู้ ถึงกรรมต่างๆที่ส่งผลมา เพื่อจะได้ละวาง ต่อวิบากกรรมทั้งหลาย อันจะก่อเกิดความทุกข์เพิ่มขึ้น ให้แก่ตัวของลูกต่อจากนี้ไปอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ผู้ที่ละเว้นแล้วต่อการทำชั่ว กระทำแต่สิ่งที่ดี เมื่อกระทำสิ่งที่ดีไปเรื่อยๆไม่ได้กระทำความชั่วแล้ว วันหนึ่งความชั่วนั้นก็จะหมดไป กรรมดีก็จะส่งผลให้ลูกได้เข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง จงกระทำเช่นนี้อย่างนี้กัน ทุกๆคนเถิด เพื่อตัวของลูกนั้นจะได้เข้าสู่ ความพ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริง สาธุ